มณฑลฝูเจี้ยนทางตะวันออกของจีนยกระดับการทำอุตสาหกรรมประมงแบบยั่งยืนด้วยเทคโนโลยีอันทันสมัย เป็นเวลาหลายทศวรรษที่ชาวประมงในเมืองหนิงเต๋อ เมืองชายทะเลในมณฑลฝูเจี้ยนทำประมงด้วยวิธีการต่อแพติดกัน ซึ่งแพที่ทำจากไม้และโฟมอาจจะเสียหายได้เมื่อเจอสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวย นอกจากนี้โพลีสไตรีนยังทำให้เกิดมลพิษทางทะเลในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาทางการท้องถิ่นจึงให้ความสำคัญในการยกระดับโครงสร้างพื้นฐานการทำประมงท้องถิ่น
现在用的都是这种。
ชาวประมงบอกว่าแพและกรงแบบ
The original rafts and cages have been replaced with plastic ones, which are more durable and stable in rough waters.
เดิมถูกแทนที่ด้วยแพพลาสติก ซึ่งมีความทนทาน กว่า ขณะที่กรงไม้แบบเดิมลึก
The traditional wooden cages could only reach a depth of about four meters.
สี่ เมตร แต่กรงแบบใหม่ ลึกถึงสิบสองเมตร จึงได้ปลา
The new ones can reach twelve.
เพิ่มขึ้นอย่างมาก เดิมทีชาวประมงที่นี่จะต้องทำงานตอนกลางคืนเพื่อหาปลาจวดสีเหลือง แต่ตอนนี้เทคโนโลยีช่วยทำประมงได้อย่างมาก ชาวประมงคนนี้บอกว่าเขาเริ่มทำประมงเมื่อกว่าสามสิบปีก่อน
三四点起熬了，来熬料又去来熬料。
เขาเล่าว่า ในอดีต
In the past,
ต้องใช้กรงตะข่ายทำ
I used small net cages in coastal waters, and I had to get up very early to buy bait.
ประมง แต่ ตอนนี้สามารถใช้ระบบ ติดตามสัตว์น้ำช่วยในการทำประมงได้อย่างมาก โดยชาวประมงปรับวิธีการทำประมงมาอยู่ในรูปแบบแท่นเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ มีพื้นที่ หกหมื่น ลูกบาศก์เมตร ในการเลี้ยงปลาจวดสีเหลืองและสัตว์น้ำอื่นๆ โดยคาดว่าแต่ละปีจะได้ปลาจวดขนาดใหญ่ประมาณ หกร้อย ตัน คิดเป็นมูลค่าการส่งออกกว่า ห้าร้อย ล้านบาท